กราบสวัสดีท่านผู้ชมและทุกคนด้วยนะครับนี่อาร์มนะครับในช่องอาร์มี่ขยี้ใจเช่นเคยครับนี่จะเล่นแบบที่มีชื่อว่า Rainbow Friends Chapter ที่สองกันนะครับ ไอ Chapter หนึ่งออกไป ซึ่ง เราก็จะเล่นจนจบเลยนะครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่วันนี้ดิ ผมไม่รู้นะว่า อี พี นี้ผมจะเล่นจบหรือเปล่า อาจจะมี อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่เหมือน Rainbow Friends Chapter ที่ Chapter ที่หนึ่ง อืมอ่าผมลืมไป ผมผมตั้งโค้ดอันนี้เอาไว้ ให้ทุกคนไปโหวตกันด้วยครับ ว่าจะให้ผมเล่นระดับไหน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ตรงไหนสักที่หนึ่งใน Google นี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะดูแป๊บ เฮ้ยแม้ห้าคนจะไหวเหรอวะ แม้ห้าคนเองนะ โอเคครับแล้วก็กลับกันมาแล้วนะครับผม ซึ่งมีแค่สามคน ซึ่งผมก็จะไม่ข้ามนะครับ เพราะว่าผมจะดู cutscene ด้วย อันนี้น่าจะอธิบายนะมั้งครับ ซึ่งมันน่าจะต่อกันเลยนะครับผม อือฮึ ชื่อแต่ละคนโคตรเยี่ยมเลยอะ อ่ะฮะ อืม ตัวเดิม นี่เพื่อนกับเพื่อนเลิฟ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันสามคนมันจะไหวไหมอ่ะ ผมก็ว่ามันจะไม่ไหวแล้วแล้วผมก็ก็จะถ่ายใหม่เลย ผมกลัวว่ามันจะไม่ไหวกันไง เนี่ยดูสามเอ้าหรือสามหรือสี่ พี่เกคาซี่มีสี่คนไม่ใช่เหรอเราเขาเข้ามา อย่าอู้กันนะเพื่อน มันจะได้จบเร็วๆ ก็คือผมไปศึกษามาแล้วนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไง ตรงนี้จะมีเจ้า อ่า เจ้าม่วงอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม อะไร นั่นแน่ อือฮึ โอ๊ะติด นี่ จึ๊บ ทัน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  อุ้ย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 ประชาชิตมากประชาชิตมาก ประชาชิตมากประชาชิตมาก แต่ผมคนเดียวไม่ดีนะ ผมอยากโซโล่ ยังไงยังมีคน โอเคแล้วก็ตรงนี้โอ้ยจีอีกแล้วอ่ะ นี่ไง จะได้หนึ่งอัน คือคนไหนไม่รู้อ่ะไปที่เดิมก่อน ผมยังไม่เออเพื่อนตาย นี่ไง ลงมาตรงนี้ มาเพื่อคำรามแล้วก็ออกไป ไปเลยบูไปเลยไปเลย เราก็ไปมั่ง บูผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ผมกลัวกีนี่แหละ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมแอบทำไม พอเจอพอผมเจอ เพื่อแอบทำไม พอดีคือพอผมเจอ พอดีคือพอผมเจอบูก็กลับกับกีนะเรียบดีคือถ้ากีมันดักอะผมก็ไม่รอดใช่ไหมล่ะผมก็เลยต้องแอบก่อน โอ้ ขยันเก็บกันจริงๆตรงนี้ตรงนี้มี นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยอย่าติดสิ แล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งข้างล่างมีไหม ข้างล่างมันจะมีอยู่อะ ไม่มีก็ไปเก็บ คนหาก็หาแบบแบบหาไปเลยนะ เหลืออยู่สาม ตายไปกี่คนแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม เออ นี่ไงแล้วก็นี่อีกหนึ่ง แล้วก็ผมจะไปทางนี้เลย ผมมีบู เพื่อความปลอดภัย เออเอาอะไรอะ อีกแค่สอง เดือดตีแล้วอ่ะ เราจะเสร็จแล้วคือว่าผมจะลงไปในนั้นได้เปล่า ปุ๊บปุ๊บอ่ะ โอ้โหลงไปไม่ได้ อ๋ออยู่ไหนอ่ะ ก็หาเกือบจะทั่วแล้วนะ ผมว่าหาเกือบจะทั่วแล้วนะมันมันอยู่ไหนอ่ะ โซนสีม่วงเราลงไปแล้วนะครับทุกคนทุกคนสนใจดิสนใจดินั่ง อ้าวเข้ามาไม่ได้เหรอดู ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปเลยก็แล้วกัน สามสองหนึ่งออกตัวได้ วิ น่าเบื่อจังพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่ก่อนนะครับว่ามีเหลือเหลือกี่คน แล้วผมกลับมานี้ แล้วผมจะไปเล่นได้ไงอ่ะ นี่ผมไม่รู้ว่านายคนนี้เขาตายยังอ่ะ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้มีคนเก็บไปแล้ว อืม โอเคเข้าใจแล้ว ผมก็ผมก็ไม่ข้ามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนเข้ามาเพื่อนเราขอดูคัสซีนก่อนนะ แต่ผมอาจจะมี อี พี ที่สองด้วยแหละ โอเค ซึ่งมันมีตัวใหม่มาด้วย ซึ่งที่บอกชนะภาพเพราะว่าผมไปเล่นแมปเก่าๆนะ มีแสนหนึ่งก็สามพัน มาช้าจัง พี่ดิจะมาหรือไม่ใช่หรอ อุ๊ยติดอีกแล้วอ่ะ อ่ะฮะ เดี๋ยวผมได้ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงบู ไปทางเดิมดีกว่า อ้อมปลอดภัยมากกว่า ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะลงวันนี้เลยก็ได้ไม่ก็วันอังคารอ่ะ ผมจะทำทำให้ดีที่สุดที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับ ที่จริงต้องต้องนำมาร่วมมวลกับผมไม่ใช่หรอ เฮ้เข้าไม่ได้บายบายเข้าไม่ได้เว้ยเว้ยเออ จะไปได้ยังเนี่ย แปลว่ามีสาม มาจากที่ไหน อย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้นะ ข้าก็ชอบข้าก็ชอบ ไอ้ไอ้แล้วไอ้แล้วออเรนมัน ชื่อดิไอ้ไอ้เหลืองเออถ้าไปไปว่าเหลืองเอ้ยเพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่ เราหาในห้าเราหาได้ได้สี่สี่ไม่ก็สามอ่ะ อุ้ยหาเยอะนะเราหาได้ห้า อึ๊บไม่มี เฮ้ยทำไมมีจีนอ่ะ จีคงไม่เป็นภัยหรอก โอ้โหอะไรอะไร ฮึบ โอ้ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วนะ แม่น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  ปึ๊บ นี่แม่นแม่นไปเอ้ยผมเรียกมาม่าแท็กซี่ดีกว่า ไม่นะผมเรียกคนเดียว ไม่นะผมต้องเรียกคนเดียวเหรอไม่ดีดิ อ่ะผมผมจะได้ให้ดีที่สุดที่ทำได้โอ้ย กิน มาทำไม ถ้างั้นผมอ้อมดีกว่า แล้วก็เสี่ยงดวงฮึดสวย เราอยู่คาซี โอเค เฮ้ยนี่ไง ผมทำให้ดีที่สุดที่ทำได้แล้วกันนะครับผม อ่าฮะ ไม่มี เพื่อนเก็บตรงนี้ไปแล้ว ขาดอีกสอง อยู่ไหนอ่ะ ผมก็หาได้แค่เนี้ย อุ้ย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 ไม่เล่นไม่เล่นแท็กซี่ไม่เล่นไม่เล่น ฮะฮะทางนี้ทางนี้ใช่ไหม ไม่เล่นไม่เล่นแท็กซี่ไม่เล่นไม่เล่นวันนี้ผมไม่เล่น หาหาหา หาเข้ามาแล้ว เข้ามาไหม เข้ามาเปล่า มาแข่งรถกัน ผมบอกแล้วผมจะเล่นผมจะได้ให้ดีที่สุดที่ผมจะทำได้ ผมไม่มั่นใจ ไปแล้วแหละ เฮ้ยอีกสองอันอยู่ไหนอะ อีกสองอันอยู่ไหนอะ โอ้ย นี่สองอันอยู่ ว้า โอ้ยเกือบแบบนี้โอ้ยจีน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  ผมได้ตอนนี้แล้วตอนนี้ตรงนั้นอย่างเดียวแล้วตรงนี้เอาตรงนี้ดู นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ เฮ้ย ใจเย็นสิ โอ้โหโดนตามล่า เฮ้ย มันต้องแอบมันต้องแอบไม่แอบไม่ได้ โอ้เดี๋ยว แค่นี้ โอเค แน่นอนเพื่อความปลอดภัย อีกอันนึงอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้แล้วว่าไอ้คำอยู่ตรงนี้ป่ะ แล้วผมต้องไปทางนั้นด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห อุ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พวกผมที่ผมคือโซโล่เดี่ยวเลยนะเนี่ย ไปเร็วก็คิดที โอ้ยฝั่งไหนอ่ะนี่อยู่ฝั่งไหนเอ้ยอย่าเลยสิเออเออ โอ้แค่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 ไปใส่ เอ้ยผมตาย โอ้โน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปก่อนเถอะเดี๋ยวฝากไปก่อนเถอะ ผมตายอ่ะท่านผู้ชมทำไงดีอ่ะ เออ คลิปมันจะยาวซะด้วยเดี๋ยวผมขี้เกียจตัดอ่ะอ่าถ้านั้นคลิปนี้ผมก็ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป Rainbow Friends chapter ที่ สองต่อไปนะครับ ถ้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย